ครับวันนี้เรามาทำสวัสดีครับวันนี้เรามาทำ คิ้ว ล้อไอคิ้วไฟของ Honda Jazz GE ด้วยสติกเกอร์ก่อนอื่นเราก็ต้อง ใช้ผ้า ไม่ใช่ผ้าแต่ กระดาษกาวก่อน มาวางแบบก่อนนะฮะ พาดไปเรื่อยตามที่ เราพอ จะทำได้ยังไง การนี้ผมทำได้แล้วผมตัดแบบมาแล้ว แล้วก็เปะอย่างเงี้ยนะครับฉีกแล้วก็ค่อยๆไล่มา ว่าเราจะเอาขนาดไหนยังไงเพราะหาซื้อไม่ได้นะครับ เนี่ยพวกกระดาษที่ตัดชิ้นออก เล็กๆน้อยๆครับพอจะทำได้จะลองทำดู พอหาซื้อมาแล้วเราทำเองก็ได้ อันนี้เราทำแบบนี้ เราก็หาติ๊กเกอร์สีขาวมา ส่วนฝั่งนี้ผมลองแบบยาวๆอย่างนี้ ก็ลองดูว่า2แบบ2สไตล์มันเป็นยังไง นี่เป็นกระดาษกาวธรรมดาแต่สติกเกอร์เราสั่งก็จะสั่งเป็นสีขาวนะครับอันนี้กระดาษกาวก็เป็น 3M นะครับยี่ห้อนิดหนึ่ง สติกเกอร์ก็ขอเป็น 3M ดีกว่านะครับถ้าจะใช้ นี่ฮะ ก็ลองดูเดี๋ยว ตัดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับคร่าวๆเบื้องต้นง่ายๆไม่ต้องซื้อ หาซื้อยากนะ ส่วนจะทำเป็นไฟเบอร์อะไรก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง วิธีตัดขั้นแรกครับผมจะทำแบบนี้ตามความเข้าใจของผมเนาะ นะครับ